สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูคุณครูเมย์หรือว่า Teacher เมย์ค่ะ เมื่อพบกับคุณครูเมย์นะคะ เราก็จะมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วิชาภาษาอังกฤษของเราในวันนี้นะคะ เด็กๆ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องปฏิบัติตนเมื่อไปวัดนะคะ เด็กๆคะเมื่อเวลาเราไปวัดเราจะปฏิบัติตนแบบใดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ วันนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นี่นะคะเป็นการทักทายแบบคนไทยนะคะ เมื่อเวลาเราเจอผู้ใหญ่หรือว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะ เราต้องรู้จักการพนมมือสวัสดีแบบพี่ๆหล่อๆสวยๆทั้งสองคนนี้เลยนะคะ สิ่งที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนะคะ สิ่งนั้นเราจะเรียกว่าวัด เด็กๆเคยเห็นวัดไหมคะ และเคยไปเที่ยววัดหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ภายในวัดของเรานี้ มีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ อ่ะนี่นะคะ วัดที่เด็กๆเห็นนะคะ จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะ วัดคือสถานที่ที่เรานะคะจะไปทำบุญ แล้วก็ทำจิตใจให้สงบนะคะ วัดภาษาอังกฤษว่า T E M P L E Temple แปลว่า วัดค่ะ อีกครั้งนะคะ T E M P L E Temple แปลว่า วัดค่ะ คำต่อมานะคะเด็กๆ เด็กๆคะ เมื่อเราเข้าไปในวัดนะคะ สิ่งแรกเลยที่เราจะเจอนะคะ จะเป็นรูปปั้นเป็นสีขาวๆ หรือว่าห่มผ้าสีเหลืองแบบนี้นะคะ สิ่งนี้เราจะเรียกว่า พระพุทธรูปนะคะ ส่วนสองคนที่ยืนด้านหน้านะคะ ที่ถือบาตรอยู่แล้วก็ห่มจีวรสีเหลือง สิ่งนี้ หรือว่าองค์นี้เราจะเรียกว่าพระสงฆ์นะคะ ค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆอย่าลืมแยกแยะนะคะ ว่าอันไหนคือพระพุทธรูปและสิ่งใดที่เราเรียกว่าพระสงฆ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์นะคะ คำว่าพระกันนะคะ พระที่เด็กๆเห็นนะคะ ภาษาอังกฤษว่า monk นะคะ M O N K monk อีกครั้งค่ะ M O N K monk แปลว่าพระค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆหลังจากเราเรียนรู้คำศัพท์แล้วนะคะ วันนี้คุณครูเมย์ก็มี ข้อควรปฏิบัตินะคะ ในวัดมาให้เด็กๆได้ฝึกทำกันนะคะ ได้เรียนรู้กันว่าเราควรปฏิบัติอย่างไรเมื่อเข้าวัดนะคะ สิ่งแรกเลย สิ่งที่เราควรปฏิบัตินะคะ เวลาเข้าวัดเราจะต้องสำรวมกาย วาจาให้เรียบร้อยนะคะ เวลาเดินเข้าวัดเราต้องเดินให้เรียบร้อยและพูดจาไพเราะนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อนี้นะคะ สุภาพสตรีห้ามสัมผัสกายพระสงฆ์และสามเณรนะคะ ก็คือใครที่เป็นผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เราจะไม่แตะต้องหรือโดนตัวพระนะคะ เพราะว่าจะถือว่าเป็นการทำบาปนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ถ้าสำหรับเด็กๆ เด็กๆคะ เวลาเราเข้าวัดเด็กๆก็ต้องรู้จักในการทำบุญตักบาตรนั่นเอง การทำบุญตักบาตรก็เพื่อให้เรานะคะมีจิตใจที่ผ่องใสนะ พอหลังจากเราทำบุญตักบาตรเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมานั่งฟังเทศน์นั่นเอง เพื่อให้เรานะคะมีสติสมาธิพัฒนาจิตของตัวเองค่ะ แบบนี้นะคะเด็กๆ หลังจากที่เราเรียนรู้นะคะ วิธีการว่าเวลาเข้าวัดเราควรทำอย่างไรแล้ว วันนี้คุณครูเมย์ก็มีสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติในวัดนะคะ สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติในวัดนะคะเด็กๆ หนึ่งเลย เวลาที่เด็กๆเดินไปนะคะ บริเวณวัดหรือว่า รอบๆนอกวัดนะคะ เด็กๆจะเห็น กำแพงใช่ไหมคะ กำแพงวัด เด็กๆเอาปากกาไปเขียนได้ไหมลูก อ่า ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าจะเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อม แล้วก็ทำลายวัตถุหรือว่าสถานที่ของแต่ละที่นะคะ นี่การขีดเขียนกำแพงถือว่าเป็นเรื่องไม่ดีในการปฏิบัติในวัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกำแพงวัดหรือว่ากำแพงบ้านเด็กๆก็ไม่ควรทำนะคะ ต่อมานะคะ เวลาที่เราอยู่ในวัดเราควรสำรวมกายอย่างที่คุณครูบอกไปข้างต้นนะคะ เด็กๆสามารถวิ่งเล่นขณะที่คนอื่นกำลังฟังเทศน์ฟังธรรมได้ไหมเอ่ย อ่า ไม่ได้นะคะ อยู่ในวัดเราต้องสำรวมกายให้เรียบร้อย ห้ามวิ่งเล่นกันนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆ วันนี้นะคะ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องวัดกันมาแล้ว คุณครูเมย์ก็มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆได้ลองฝึกทำนะคะ แบบฝึกหัดจะอยู่ในหนังสือบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กค่ะ บุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กในวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดของเราจะอยู่ในหน้าที่ สามสิบสอง นะคะ ก็คือมีเลขสามกับเลขสองนั่นเอง แบบฝึกหัดวันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติตนเมื่อไปวัด เด็กๆคะอย่างที่คุณครูได้แจ้งเลยว่าวัดเป็นสถานที่ที่ชาวพุทธหรือว่าคนแบบคนไทยนะคะ แบบเรานะคะ ไปเพื่อที่จะทำบุญสวดมนต์นะคะ ไหว้พระและก็ฟังเทศน์นั่นเองค่ะ เพื่อให้จิตใจเราสงบนะคะ หลังจากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับวัดมาแล้วนะคะ เด็กๆ วันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดก็คือด้านล่างนะคะ ให้เด็กๆเขียนเครื่องหมาย ถูกต้องนี่ ถูกต้องแบบนี้เลย คุณครูเขียนให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เขียนเครื่องหมายถูกต้อง ใน ช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ของภาพที่ควรปฏิบัติเมื่อไปวัดนะคะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกต้องนะคะ หรือว่าติ๊กถูกในช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะ ของภาพที่เราควรปฏิบัติเมื่อไปวัดอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรูปแรกกันก่อนค่ะ รูปแรกทำบุญตักบาตร อ่ะเด็กๆคะเมื่อเข้าวัดเด็กๆควรทำบุญตักบาตรไหมเอ่ย ถ้าควรทำบุญตักบาตรให้เด็กๆ ขีดเครื่องหมายถูกต้องลงไปด้านล่างนะคะ ด้านล่างรูปเลยในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ข้อที่สอง เวลาเมื่อเราไปวัดเด็กๆวิ่งเล่นกันได้ไหมเอ่ย อ่าถ้าสมมติว่าเด็กๆวิ่งเล่นกันได้นะคะ ให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกต้อง ข้างล่างช่องสี่เหลี่ยมนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ เด็กๆเมื่อเข้าไปในวัดนะคะ เด็กๆนั่งฟังเทศน์เรียบร้อย ถูกต้องไหมเอ่ยอ่าถ้าถูกต้องนะคะ เด็กๆก็ขีดเครื่องหมาย ถูกนะคะ ล่างช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ล่างรูปภาพในช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ ค่ะ โอเค เด็กๆก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดให้ครบนะคะ แล้วก็ทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนไปทุกๆสัปดาห์ด้วยนะคะ และหลังโควิดนะคะ เด็กๆอาจจะได้ไปทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เที่ยวที่วัดกับคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ แต่เวลาไปเด็กๆอย่าลืมนะคะ ว่าเวลาเข้าวัดเราควรปฏิบัติตัวแบบใดนะคะ ปฏิบัติตัวให้ถูกต้องและเหมาะสมด้วยนะคะ วันนี้คุณครูเมย์ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ Goodbye see you next time ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย